สัปดาห์นี้เราจะพาแฟนบอลครับย้อนไปชมความสนุกสนานของเกมต่างๆที่รายการคอปทีวีนำไปร่วมสนุกกับบรรดานักเตะของเพื่อนตำรวจ
I don't know what happened with you, man.
นั่นแหละเอออยู่นั่นแหละขนาดนั้นเลยเหรอ heading เอามาเอามา โดนดังกูแน่เลยเอ้า โดนดัง ไอ้มงเลยขึ้นเลย แม่งเหมือนตอนแข่งเลย ยัง โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
อะไร
ยานขึ้นไปสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่จะลองวัดใจกันดูอีกสักครั้งถ้ามันต้องเจ็บ